นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่200ก่อนอื่นก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน ไปกดติดตามช่องสำรองเอาไว้ด้วยเนาะเผื่อช่องบงช่องบินเกิดข้อผิดพลาดยังไงก็จะได้มีพื้นที่ให้เราได้กลับมาพบกันไม่ว่าจะเป็นจัวฟานไม่ว่าจะเป็น ลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายแล้วก็ในส่วนของคลิปอื่นๆนะครับก็ไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่หมิงซื่ออินตวนมูเซิงหยวนเอ๋อแล้วก็พระเอกของเราลู่โจนะครับมาถึงเมืองอันหยางบัดนี้นั้นดูเหมือนว่าการก่อกบฏและเหตุการณ์ร้ายที่เมืองอันหยางนั้นมันจะรุนแรงเป็นอย่างมาก การเข้าปะทะกันระหว่างกองทัพหน้ากากและในส่วนของกองทัพหยวนบัดนี้นั้น บอกได้เลยว่ากองทัพหลวงนะครับได้ส่งคนที่ดูท่าจะมีฝีมือมายังสถานที่แห่งนี้แล้วผู้ฝึกยุทธหญิงที่มีพลังร่างอวตารโลกุตระกายดอกบัวถึง6กลีบร่างอวตารของนางนั้นมีความสูงถึง70ฟุตด้วยกันนางที่กล่าวชัดเจนนะครับว่าถ้าหากผู้ใดยอมแพ้นางจะไว้ชีวิตแต่ถ้าหากไม่แล้วล่ะก็มันผู้นั้นจะต้องโดนประหารโดยไม่มีข้อยกเว้นหญิงสาวที่สวมชุดปักสวยงามนะครับได้พูดออกมาอย่างแผ่วเบาแต่ถึงแบบนั้นพลังมันก็แต่ถึงแบบนั้นนั่นมันก็แฝงไปด้วยพลังหมิงซืออินและตวนมู่ซงไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะมีสตรีที่งดงามและมีความสามารถแบบนี้อยู่เคียงข้างเวยสู้หยานนางนั้นเป็นใครกันแน่ แล้วพวกเจ้าล่ะ จะทำยังไงต่อตวนมู่เซิงได้แต่เกาหัวตัวเขาในตอนนี้นะครับอยากที่จะกระโดดลงไปเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ หมิงซื่ออินบอกว่าแล้วพวกเราล่ะจะทำไงต่อนะครับขอไปด้วยอย่าเคลื่อนไหวเลยดีกว่าหมิงซื่ออินได้พูดขึ้นนะครับพร้อมกับกล่าวต่อในทันทีว่ายังไงซะเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราพลังวรยุทธ์ที่ท่านอาจารย์มีนั้นล้ำลึกจนยากที่จะยังถึงตอนนี้ท่านอาจารย์คงสังเกตเห็นความวุ่นวายในเมืองแล้วแหละถ้าหากท่านอาจารย์ต้องการเข้าไปยุ่งท่าน ก็คงไม่รอจนถึงตอนนี้หรอก ใช่แล้ว ที่เจ้าพูดก็มีความสมเหตุสมผลมันก็จริงนะศิษย์น้องสี่ บนถนนเต็มไปด้วยความวุ่นวายกลิ่นคาวเลือดได้ลอยคะคลุ้งอยู่บนอากาศนะครับ พร้อมกับเสียงแมลงวัน ที่กำลังส่งเสียงหึ่งๆออกมาดูเหมือนว่าท้องถนนในตอนนี้นะครับเหมือนกับ งานเลี้ยงอันแสนยิ่งใหญ่ของพวกแมลงวันที่มากัดกินซากศพไปเสียแล้วแม้ว่าจะมีแมลงวันแมลงวีมากมายขนาดไหนแต่ถึงแบบนั้นมันก็ไม่สามารถเข้าใกล้สตรีผู้แข็งแกร่งคนนี้ได้ท่าทางการเคลื่อนไหวของนางช่างดูสง่าผ่าเผยและดูสง่างามแถมยังดูปราณีตเป็นอย่างมากผู้ฝึกยุทธสวมหน้ากากทั้งหลายเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แสนน่ากลัวก็ไม่อาจที่จะทำอะไรได้อีกต่อไปพวกเขาได้แต่ล่าถอยกลับไปเพียงเท่านั้น สำหรับเหล่าทหารส่วนใหญ่เองนะครับก็มีแต่ผู้ฝึกฝนการใช้หอกมาเพียงเท่านั้นต่อหน้าผู้ฝึกยุทธแล้วอาวุธอย่างหอกธรรมดามันก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้เลยแล้วในตอนนี้นะครับจะมีใครกันที่เทียบเคียงยอดฝีมือคนนี้ได้ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครให้คำตอบนะครับ <coughs> ผู้ฝึกยุทธสาวคนนี้ก็ได้เดินไปข้างหน้า เหล่าทหารทั้งหมดนะครับ รวมถึงผู้สวม หน้ากากต่างก็ ต้องหลีกทางให้เมื่อฝั่งหนึ่งเดินหน้าแน่นอนครับยอมมีอีกฝ่ายหนึ่งต้องเดินถอยกลับ รถม้าลอยฟ้าที่ลอยอยู่บนอากาศได้สัมผัสถึงสถานการณ์ที่เป็นอันตรายจากด้านล่างมันได้บินนะครับไปที่ประตูทางทิศใต้อย่างช้าๆก่อนจะลดระดับความสูงลงมาหญิงสาวในชุดปัก ที่เคลื่อนที่นะครับก่อนหน้านี้เงยหน้าขึ้นใบหน้าของนางนั้นรู้สึกแปลกใจและมีการขมวดคิ้วเล็กน้อย รถม้าลอยฟ้าที่ลอยอยู่ตรงหน้ามีขนาดใหญ่มากมันจะต้องใช้ผู้ฝึกยุทธขั้น ฟานไห่ถึง50คนด้วยกันเพื่อที่จะทำให้รถม้าลอยฟ้าคันนี้ขับเคลื่อนได้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับที่ขนาบข้างยังมีผู้ฝึกฝนขั้นเสินถึงอยู่อย่างน้อย5คนด้วยกันนั่นหมายความว่าภายในรถม้านั้นจะต้องมีผู้ฝึกยุทธที่ทรงพลังอยู่เป็นแน่แท้หญิงสาวชุดปักได้พูดออกมาเบาๆถ้าหากมียอดฝีมืออยู่บนรถม้าคันนั้นจริงไหนเลยท่านต้องส่งกองทัพกบฏมาที่เมืองอันหยางด้วยเสียงของนางนะครับได้ดังกึกก้องไปทั่วทั้งเมืองนี้นางรู้ดีว่าเสียงของตัวเองนั้นจะต้องส่งไปถึงรถม้าคันนั้นแน่แต่ถึงแบบนั้นกลับไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาดูเหมือนว่าผู้ที่อยู่ในรถม้านั้นจะจงใจไม่สนใจนางตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็หยุดนิ่ง หญิงสาวนะครับในชุดปักก็ได้หันไปที่ด้านข้างในตอนนั้นเจ้าหน้าที่รวมไปถึงทหารต่างก็หลีกทางให้กับอะไรบางอย่างใช่แล้วเหวยสู้ยานนั้นได้ควบม้านะครับ เขานั้นดูทรงพลังและน่าเกรงขามมากนอกเหนือจากเสียงกลีบเท้านะครับที่บดอยู่บนถนนนอกเหนือจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองอันยางต่างก็เงียบสงัดทุกสายตาจับจ้องไปที่ม้าศึกอาชาอันงดงามตัวนี้นี่คือผู้บัญชาการสูงสุดว่ากันว่าแม่ทัพคนนี้นั้นสามารถใช้พลังได้ถึงร่างอวตารดอกบัวเจ็ดกลีบเขาคนนี้คือเหวยสู้ยานอย่างไม่ต้องสงสัยท่านแม่ทัพเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นะครับได้ยืนเรียงแถวกันก่อนที่จะโค้งคำนับทักทายเหวยสู้ยาน หญิงสาวนะครับในชุดปากก็ได้โค้งคำนับให้กับแม่ทัพเพียงเล็กน้อยก่อนที่จะจ้องมองไปที่รถม้าลอยฟ้าเหวยสู้ยานไม่ได้เหลือบมองไปที่รถม้าลอยฟ้าตามสายตาของนางตัวเขาได้พูดขึ้นมาแทนจิงยี่ เจ้ารู้ไหมว่าทำไมท่านจักรพรรดิถึงมอบทหารกว่า 5,000 คนทั้งที่ ทั้งๆที่ส่งข้ามาที่นี่เพื่อปราบกบฏกัน ในการต่อสู้ระหว่างผู้ฝึกยุทธยังไงซะคุณภาพก็ต้องดีกว่าปริมาณอยู่แล้วหญิงสาวนะครับในช่วงหญิงสาวที่สวมชุดปักก็คือหลี่จิงอี้ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นกันในตอนที่พระเอกไปสังหารเหวยสู้หยานนั่นเองไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสาวใช้คนนั้นจะมีความแข็งแกร่งมากมายถึงขนาดนี้ ดูเหมือนว่าองค์จักรพรรดินั้นปรารถนาที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของท่านแม่ทัพเป็นแน่หลี่จิงอี้ได้พูดขึ้น เฮ้อถ้าหากเจ้าเข้าใจก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วข้าเข้าใจแล้วท่านแม่ทัพหลี่จิงอี้ได้ตอบกลับมา เหวยสู้ยานพยักหน้านะครับก่อนจะพูดมาอีกครั้งดินแดนในใต้ล่าทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นขององค์จักรพรรดิอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้เจ้าพวกนี้นั้นกล้าที่จะก่อกบฏต่อเมืองอันหยางกันรถม้าลอยฟ้าขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนนะครับอากาศยังคงเงียบที่รอบรถม้านั่นเองถูกควบคุมปกคลุมไปด้วยพลังอันดูหนาแน่นเมื่อเห็นแบบนั้น จะต้องมียอดฝีมือที่ทัดเทียมหลี่จิงอี้นะครับนั่งอยู่โดยสารอยู่ในนั้นเป็นแน่แท้เมื่อเห็นสภาพของเหวยซู่หยานในตอนนี้หมิงซื่ออินก็ได้แต่พยักหน้าอย่างเวทนาแต่ถึงแบบนั้นท่าทีของเหวยซู่หยานก็ได้เปลี่ยนไปมากตัวเขาเห็นแบบนั้นนะครับได้แต่ประหลาดใจกับการแสดงของเหวยซู่หยานตัวปลอมผู้นี้ถ้าหากหมิงซื่ออินนะครับไม่ได้รู้ความจริงเรื่องนี้เข้าหมิงซื่ออินนั้นคงจะคิดแล้วว่าเหวยซู่หยานคนนี้นั้นจะต้องเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนจะตัวจริงหรือตัวปลอมจะความจริงหรือแค่ภาพลวงตาดูเหมือนว่าเหวยซู่หยานจะได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วและเมื่อได้ยินบทสนทนาที่เกิดขึ้นนะครับหมิงซื่ออินก็เข้าใจทันทีว่าหลี่จิงยี่คนนี้จะต้องเป็นยอดฝีมือที่คอยอยู่ข้างกายเหวยซู่หยานไม่ผิดแน่นางคนนี้มีพลังร่างอวตารดอกบัวทั้งหกแห่งร้อยวิถีอยู่นางแข็งแกร่ง <coughs> นางจะแข็งแกร่งระดับไหนกันหมิงซื่ออินสูดหายใจนะครับเป็นเรื่องปกติที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นั้นจะเต็มไปด้วยยอดฝีมือแต่ถึงแบบนั้นหมิงซื่ออินไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์จะส่งยอดฝีมือมาที่บ้านนอกอย่างเมืองอันหยางแบบนี้หรือว่าที่นี่นั้นจะมีสมบัติลับซ่อนอยู่หรือว่าที่นี่อาจจะมีอากาศที่สดชื่นมากกว่าที่ไหนๆไม่สิมันมีแต่กลิ่นเน่าเหม็นหมิงซื่ออินได้พูดออกมาอย่างหงุดหงิดศิษย์พี่สามท่านนะอยู่ให้ห่างจากข้าจะดีกว่าเฮ้นั่นใครกัน สายตาของหลี่จิงอี้เป็นประกายขึ้นมานะครับนางได้ยินเสียงของใครบางคนนั่นเองเฮ้ยแย่แล้วศิษย์พี่ข้าเผลอพูดเสียงดังออกมาซะได้นั่นยอดฝีมือนะครับบอกได้เลยระดับยอดฝีมือนางหลี่จิงอี้นั้นนางสามารถรับรู้ได้ถึงเสียงของหมิงซื่ออินอย่างชัดเจนบนดาดฟ้าแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ห่างออกไปถึง100 ฟุตหมิงซื่ออินที่ได้ยืนขึ้นมาอย่างเชื่องช้าก่อนที่จะโบกแขน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรขอรับข้าเป็นเพียงแค่ประชาชนคนธรรมดาเท่านั้นเชิญพวกท่านต่อสู้หรือเชิญพวกท่านพูดต่อเถอะ ในสายตาของ ผู้คนนะครับบัดนี้สายตานับพันได้จ้องมองไปที่หมิงซื่ออินตัวเขาในตอนนี้ได้ยืนหันหลังให้กับดวงตะวันเพราะแบบนั้นจึงไม่มีใครสังเกตเห็นทั้งหมิงซื่ออินและหน้าที่แท้จริงของต้วนมู่เซิงได้เลยหลี่จิงอี้ได้พูดกลับมาอย่างนุ่มนวล คนที่ไม่เกี่ยวข้องนะควรจะอยู่ให้ห่างซะดีกว่านะ ใช่ใช่ใช่ข้าจะไปแล้วไม่ต้องห่วงไปหมิงซื่ออินและต้วนมู่เซิงต่างก็กระโดดจากดาดฟ้าไป เมื่อทั้งสองคนมาที่เมืองอันหยางนะครับทั้งสองก็ได้ปกปิดพลังที่แท้จริงเอาไว้ในตอนนี้พลังของศิษย์ทั้งสองของจินสิงซานนั้นไม่ต่างอะไรจากผู้ฝึกยุทธหน้าใหม่ทั้งสองฝ่ายได้เผชิญหน้ากันอีกครั้งที่รถม้าลอยฟ้านะครับได้ปลดปล่อยคลื่นพลังออกมาอีกครั้งในตอนนี้ในที่สุดก็มีเสียงตอบกลับมาจากรถม้าลอยฟ้าคันนั้นเวยสู้หยานวันนี้นั้นจะต้องเป็นวันตายของเจ้า เสียงโวกเวกโวยวายดังขึ้นมานะครับ น่าขันจริงจัดการพวกกบฏซะเวยสู้หยานพูดออกมาอย่างเยือกเย็นในตอนนั้นเองนะครับเจ้าหน้าที่ทั้งสี่ได้โบกแขนผู้ฝึกยุทธกว่าหลายสิบคนที่อยู่เบื้องหลังนั้นก็ไม่รอช้ารีบพุ่งใส่กองทัพกบฏนายทันทีพลังร่างอวตารเบญจจักรวาลได้ปรากฏขึ้นพลังร่างอวตารได้ส่องแสงสว่างไปทั่วทั้งท้องถนนด้วยพลังร่างอวตารที่ทำให้เมืองอันหยางในตอนนี้นั้นกลับกลายเป็นแสงสีทองทหารกว่าหลายพันคนนะครับที่อยู่บนท้องถนนได้แต่จ้องมองร่างอวตารเหล่านั้นด้วยความประทับใจ เมื่อกลุ่มผู้ฝึกยุทธสวมหน้ากากและกองทัพกบฏได้เดินหน้าต่อในตอนนั้นเองก็ได้มีดาบเล่มใหญ่นะครับลอยลงมาจากรถหมา ดาบเล่มนั้นมันทั้งกว้างและหนามันดูคล้ายกับกระบี่เป็นอย่างมากแต่ถึงแบบนั้นมันกลับถูกคุ้มไปด้วยพลังที่อัดแน่นเพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้นนะครับมันหมุนรอบตัวเองจนกลายเป็นกงล้อขนาดใหญ่หลี่จิงอีนั้นได้ จ้องมองนะครับและพูดเป็นคนแรกเฮ้พูดเป็นเล่นน่ะสำนักอเวจีงั้นเหรอถอยก่อนขอสำนักอเวจีหรือสำนักทางใต้นะครับผู้ที่เป็นเจ้าของก็ไม่ใช่ใครอื่นศิษย์มหาวายร้ายอันดับหนึ่งนะครับชายที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วยุทธภพเจ้าสำนักอันดับหนึ่งอย่างยู่เฉิงไห่นั่นเอง ในเวลานี้นะครับ ดาบอันใหญ่ยักษ์ได้เคลื่อนที่เร็วจนเกินไปผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนมิอาจจะป้องกันตัวเองได้ทันเลยพวกเขาทั้งหมดล้วนแล้วแต่ถูกคลื่นพลัง การหมุนฟาดเข้าอย่างจังเหล่าผู้ฝึกยุทธทั้งหลายได้แต่กระเด็นกระดอนลอยหายไปหมิงซื่ออินมองจากบนฟ้าด้วยความตกใจเฮ้นั่นมันกระบวนท่าของศิษย์พี่ใหญ่นี่นั่นมันแสงดาวแห่งสวงสวรรค์อันมืดมิด แล้วศิษย์พี่ใหญ่อยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอเฮ้ศิษย์พี่ใหญ่อย่างนั้นเหรอตวนมู่เซิงได้เงยหน้าขึ้นนะครับอย่างเร่งรีบไม่ไม่ไม่นั่นมันไม่ถูกต้องเฮ้อะไรที่ไม่ถูกกัน ข้าจะรีบไปรายงานกับท่านอาจารย์เพื่อให้ท่านอาจารย์ไปจับศิษย์พี่เองตวนมู่เซิงเห็นแบบนั้นนะครับก็ได้รู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาตัวเขานะครับรีบหันหลังกลับก่อนจะเตรียมตัวกลับไปรายงานลู่โจวหมิงซืออินเห็นแบบนั้นก็ได้เรียบคว้าแขนต้วนมู่เซิงเอาไว้เดี๋ยวก่อนศิษย์พี่ ศิษย์พี่ใหญ่ไม่เคย เดี๋ยวก่อนศิษย์พี่ต้วนมู่เซิงหมิงซืออินวิเคราะห์สถานการณ์และพูดต่อแน่นอนศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเราไม่เคยใช้กระบี่แบบนั้นดาบใหญ่นั่นแม้นะครับว่าจะดูว่าเป็นอาวุธแต่มันก็ไม่ใช่อาวุธของเขาแน่ที่สำคัญ แสงดาวแห่งสวงสวรรค์อันมืดมิดของศิษย์พี่เองก็ไม่ได้ไร้พลังถึงขนาดนั้นถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนกระบวนท่าของศิษย์พี่แต่พลังนั้นก็ต่างกันมากเกินไปหากเป็นกระบวนท่าของศิษย์พี่จริงคนพวกนั้นต้องตายไปในทันทีแล้ว เฮ้เจ้าหมายความว่ามีคนแอบอ้างว่าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของเราอยู่งั้นเหรอถูกต้องหมิงซื่ออินพยักหน้าเมื่อได้ยินแบบนั้นตวนมูเซิงก็รีบดูสถานการณ์อย่างรอบคอบใช่มันดูคล้ายยิ่งนักตวนมูเซิงบนพึมพำข้าสงสัยจริงๆว่าทำไมศิษย์พี่ใหญ่ถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ในตอนแรกที่แท้เจ้าหมอนั่นเป็นเพียงตัวปลอมสินะน่าสนใจเนาะ <laughs> ตัวปลอมปะทะตัวปลอมเวยสู้ยานก็ตัวปลอมเอาละอยู่เจิ้งไห่ก็ตัวปลอมท่านไม่คิดหรือว่ามันน่าสนใจขนาดไหนถ้าหากเขาทั้งสองนะครับไม่คิดในรอบคอบการจะแยกว่าสองคนนี้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยหากพวกเขานั้นไม่ใช่คนที่รู้จักมักจีหรือว่าไม่ใช่คนที่เป็นสาวกเป็นลูกศิษย์เหมือนกันของจินถิงซานบอกได้เลยว่าไม่มีใครสามารถรู้ความจริงนี้ได้เป็นแน่แท้ แต่เจ้านั่นก็ไม่ได้อ่อนแอไปเสียทีเดียวเลยตวนมูซึงได้แสดงความคิดเห็นออกมาใช่แล้วถึงแม้เจ้านั่นจะเก่งถ้าหากสามารถเลียนแบบกระบวนท่าแสงดาวแห่งสวงสวรรค์อันมืดมิดของศิษย์พี่ได้ เจ้านั่นก็ไม่มีทางเลยที่จะอ่อนแอเป็นแน่แท้ ในที่สุดนะครับทั้งสองฝ่ายก็ได้ จ้องมองซึ่งกันและกันลีจิงอี้นะครับตกใจมากที่เห็นแบบนั้นนางได้เหลือบไปด้านข้างก่อนที่จะพูดกับเวยซู่หยานออกมาพร้อมกับน้ำเสียงอันตกใจท่านแม่ทัพพวกเราถอยเถอะ ไม่ข้าเชื่อในความสามารถของเจ้าเวยซู่หยานไม่ได้ยอมแพ้นะครับแต่เพียงเท่านี้ ใจเย็นๆนะข้าเกรงว่าจะไม่มีใครรับประกันความปลอดภัยของท่านแม่ทัพได้นะถ้าหากเจ้าถูกจัดการเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆเจ้าคงต้องทุกข์ทรมานมากแน่ลีจิงอี้นะครับจูๆเขาก็ได้ตัวทีครับลีจิงอี้จูๆนางก็ได้เปลี่ยนวิธีการพูดไปนางเลือกใช้คำว่าเจ้าแทนหรือว่า ลีจิงอี้คนนี้นั้นนางรู้อะไรบางอย่างเข้าเหวยสู้ยานที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่นิ่งเงียบไป ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวในตอนหน้าเรามาดูการต่อสู้ของ สุดยอดพระทะสุดยอดนะครับการต่อสู้ของฝั่ง กองทัพหลวงที่นำโดยเหวยสู้หยานและก็หลี่จิงอี้นะครับไม่นึกเลยว่าหลี่จิงอี้ในอดีตนะครับที่เป็นเหมือนคนสนิทเนี่ยจะเก่งกว่าเหวยสู้หยานเสียอีกเนาะเราก็น่าจะ รู้กันแล้วว่าเหวยสู้หยานเนี่ยที่เขาว่ากันว่ามีดอกบัว7กีบเนี่ยแต่ที่จริงมันมีดอกบัวแค่ประมาณ5กีบเนาะจากปากคำของลู่โจเช่นนั้นแล้วหมายความว่าจะเป็น เหวยสู้หยานตัวจริงหรือเหวยสู้หยานตัวปลอมเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ต้องพึ่งพาพลังของหลี่จิงอี้มาตลอดนะครับนางเป็นสาวรับใช้ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้เป็นนายเสียอีกในตอนหน้านะครับเรามาดูกันว่าไอ้คนที่บังอาจแอบอ้างว่าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของจินถิงซานอย่างยู่เฉิงไห่เขาคนนี้เป็นใครกันแน่มีเรื่องหนึ่งที่เราสามารถยืนยันได้นั่นก็คือตัวปลอมคนนี้นั้นไม่ได้อ่อนแอ เดือนตอนหน้านะครับต่อสู้กันดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพักกินข้าวกินน้ำสักครู่